เอาละค่ะ น้องๆไปกันเลย โอ้ เอ๊ะ เลือกผมฮะ ผมสีขาวฮะ ได้เลยจ้า สีน้ำเงินครับ ใครก่อนดี ใครก่อนก็ได้ครับ ดีจังเลยเนาะ เอ๊ะ เอาใครก่อนดี ได้ทั้งหมดเลยฮะ น่ารักกันทั้งหมดเลยนะคะ <laughs> ใช่แล้วครับ น่ารักหมดเลย ขอบคุณนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ ปึ๊บ ว้าว ดีใจจังเลย ปึ๊บ โอ้ โอ้ย ดีใจจังเลย เอาละค่ะน้องๆ เอ๊ะ พี่จะเลือกใครดีนะ สีม่วงก็ได้ครับ อ๋อ นายน่ารักจังเลย ฉันรู้ แหมชมกันเองนะคะ นายหัวฟูจัง แหม อ้าว level up แล้วนะคะ ว้าว ไปกันเลย เมื่อกี้ฉันคุยถึงไหน นายว่าฉันหัวฟูไง เฮ้ ฉันก็พูดไปงั้นเอง หัวฟูก็น่ารักดีเนาะ ใช่สิ
อ๋อ ผมมาแล้วครับ
สวัสดีครับ เอ๊ะ เอาไงดีคะน้องๆ ว้าว เอาไงดีคะ
ให้ผมช่วยอะไรบ้างครับเนี่ย
ป๊อบ
เห็นไหมล่ะครับ ผมช่วยได้
<laughs> ว้าว ดีจังเลย โอ๊ย เลยไป เอาไงดีคะ อืม นายช่วยพี่ยินคิดหน่อยสิ
ฉันก็คิดไม่ออก เอ๊ะ เอาไงดี
เดี๋ยวนะคะน้องๆ พี่ยินขอคิดดูก่อนแป๊บหนึ่ง คิดไม่ออก <laughs> โอ้ ฟึบ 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 ผมฮะ ผมฮะ เดี๋ยวก่อนนะคะ